สิ่งที่น่าจับตาต่อจากนี้คือหลังจากที่ศาลมีคำวินิจฉัยออกมาแล้วนะครับว่าผู้ถูกร้องไม่ว่าจะเป็นคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์และพรรคก้าวไกลเนี่ยมีพฤติการการล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ในเรื่องของปมการแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 จริง ไม่ว่าจะเป็นการยุบพรรคหรือการตัดสิทธิ์สสที่เคยได้ร่วมลงชื่อไปในการแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 ล้วนแล้วแต่มีผลต่อพรรคก้าวไกลทั้งนั้นครับแต่ voter รวมถึงสมาชิกพรรค ต่างๆเนี่ยไม่ได้มีทีท่าครับว่าจะรู้สึกกังวลต่อเรื่องนี้อย่างหนักหรือเครียดแต่อย่างใดเพราะแน่นอนครับว่าหากเกิดขึ้นจริงทั้งสองส่วนไม่ว่าจะเป็นการโดนตัดสิทธิ์ทางการเมืองตลอดชีวิตหรือแม้กระทั่งการยุบพรรคเนี่ยอาจจะทำให้ก้าวไกลในรอบหน้าเนี่ยแลนสไลด์อย่างถล่มทลาย ภายใต้กติกาใหม่ซึ่งสวเนี่ยไม่ได้มีสิทธิ์มาเลือกนายกรัฐมนตรีอีกแล้วนะครับเพราะว่าวาระของสวเนี่ยจะสิ้นสุดในเดือนพฤษภาคม แปลว่านายกรัฐมนตรีจะมาจากสส ล้วนๆแล้วครับซึ่งแน่นอนครับว่าเกินเสียง251เสียงได้เป็นนายกทันที และแน่นอนครับถ้า2ดาบนี้ลงไปเสร็จปุ๊บเนี่ยต้องบอกว่าพรรคก้าวไกลมีสมาชิกที่เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและการสร้างเจเนอเรชันใหม่ๆเนี่ย เกิดขึ้นได้ไม่ยากครับเพราะก้าวไกลคืออุดมการณ์ไม่ใช่ยึดติดตามตัวบุคคล นี่คือสิ่งที่พิสูจน์ออกมาแล้วครับว่าการตัดสิทธิ์ทางการเมืองไม่ว่าจะเป็นคุณช่อคุณปิยบุตรหรือคุณธนาธรเนี่ยไม่มีผลต่อจำนวนของสสที่ตบเท้าเข้าสภาของพรรคก้าวไกลที่มีจำนวนเพิ่มขึ้นมากเรื่อยๆ ต้องมองว่ารอบหน้าการเมืองไทยพรรคก้าวไกลได้เปรียบครับเพราะ 1 ไม่มีพรรคไหนมาตัดคะแนนแล้ว จุดยืนชัดเจนและ2ครับ voter ใหม่ๆที่เกิดใหม่ทุกปีนะครับที่อายุ ใกล้ที่จะมาโหวตเรื่อยๆเนี่ยนั่นคือฐานเสียงหลักของพรรคก้าวไกลที่เติบโตปีละกว่า 500,000 คน ย้อนกลับไปในส่วนของความนิยมพรรคอื่นๆเนี่ยต้องเรียกว่าพรรคอื่นๆไม่มีสตาร์ทางการเมืองที่เป็นหลักเป็นฐานพอที่จะดึงดูด voter ใหม่ๆเนี่ยเข้ามาให้มีความนิยมภายในพรรคเพิ่มเติมมากขึ้น เอาเป็นว่าการเมืองหลังจากนี้น่าจับตาครับว่าผลคำวินิจฉัยต่างๆที่มีผู้ร้องไปร้องเนี่ยมันจะออกมาทางไหน